มาดูข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการเพราะว่าบสย.พร้อมค้ำเติมทุนค่ะได้เปิดตัวบสย. เอส เอ็ม อี เข้มแข็ง PGS สิบ วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทร่วมพลิกฟื้นธุรกิจค่ะซึ่งนายสิทธิกร ดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.เปิดเผยว่าขณะนี้บสย.เร่งดำเนินการเพื่อเปิดรับคำขอค้ำประกันสินเชื่อ PGS ระยะที่สิบโดยแจ้งไปยังสถาบันการเงินที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคาดว่าจะสามารถเปิดบริการในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้โดยได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ค้ำประกันสินเชื่อครอบคลุมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย หก โครงการย่อย หนึ่ง สตาร์ทอัพสำหรับนักศึกษาจบใหม่อาชีพอิสระหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หน้าใหม่ที่ต้องการเงินทุนสำหรับเริ่มต้นกิจการใหม่ไม่เคยได้รับสินเชื่อกับสถาบันการเงินวงเงินค้ำประกันต่อรายไม่เกิน หนึ่งแสน บาทรวมทุกสถาบันการเงิน สอง Small Biz สำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนวงเงินค้ำประกันสินเชื่อต่อรายไม่เกิน สองแสน บาทรวมทุกสถาบันการเงิน สาม Smart One สำหรับผู้ประกอบการบุคคลธรรมดาเพื่อรองรับการฟื้นตัวหลังโควิดได้แก่ เอส เอ็ม อี วงเงินค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทรวมทุกสถาบันการเงิน สี่ Smart Biz สำหรับผู้ประกอบการนิติบุคคลที่ต้องการเสริมสภาพคล่องหรือขยายธุรกิจรองรับการเติบโตได้แก่ เอส เอ็ม อี วงเงินค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทรวมทุกสถาบันการเงิน ห้า Smart Green เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการเงินทุนสำหรับการปรับปรุงพัฒนาเสริมศักยภาพธุรกิจสู่ อี เอส จี รองรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนและ บี ซี จี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมวงเงินค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาทรวมทุกสถาบันการเงินและ หก Smart Plus เป็นนวัตกรรมค้ำประกันใช้คู่กับโครงการที่บสย.ดำเนินการเองเพื่อเพิ่มความคุ้มครองผู้ค้ำประกันสินเชื่อวงเงินค้ำประกันต่อรายไม่เกิน สิบ ล้านบาทโดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถลงทะเบียนบริการรับคำปรึกษาตรวจสุขภาพทางการเงินฟรีผ่านช่องทาง ไลน์ ที ซี จี First หรือว่า แอท ไซน์ ที ซี จี First ค่ะ